อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการสมัครนะครับ ให้เรากดตรงปุ่มสีแดงเห็นไหมครับที่มีสามขีดคลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วมันจะมีคำว่าสมัครสมาชิกนะครับ เราก็กดสมัครสมาชิกนะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาสมัครสมาชิกเห็นไหมครับ จะมีคำว่า username นะครับ username นะครับ ก็ให้เราใส่ชื่อนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ อันเนี้ยเป็นชื่อที่ที่เราใช้ในการเข้าระบบนะครับ อ่ะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อีเมล ก็ให้เราใส่อีเมลที่เราจะที่เราใช้นั่นแหละครับ อีเมลอะไรก็ได้นะครับ อันนี้คือผมสุ่มขึ้นมานะนะครับ เป็นสุ่มสุ่ม ขึ้นมานะครับ ไม่มีอยู่จริงนะ เดี๋ยวลบทิ้งจะลบทิ้งนะครับ อันนี้สอนให้สมัคร แล้วก็รหัสผ่าน รหัสผ่านเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ตั้งได้เลย จะเป็นตัวเลข เป็นตัวอักษรนะครับ จะประรวมกันหรือไม่รวมกันก็ได้ แต่ระวังนะครับ อย่าให้ใครเขาจำได้ เพราะว่านะครับ ในระบบเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีอย่างอื่นขึ้นมาเพิ่มให้อีกนะ รหัสผ่านเนี่ยมันจะมี password ใช่ไหมครับ กับตัว refer password ใช่ไหมครับตอนไอ้สองอันเนี้ยนะครับ ให้ใส่เหมือนกันนะ ต้องใส่อันเดียวกัน ถ้าไม่เหมือนกันเนี่ย ก็ไม่ได้นะครับ ต้องใส่เหมือนกัน ถ้าเราใส่ข้างบนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้างล่างก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทีนี้ตรงชื่อตรงนี้นะครับ เป็น first name กับ last name ตรงนี้จะใช้ชื่อภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ อ่ะนะครับ อันนี้ก็ทำให้ดูเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตรงข้างล่างที่เขียนว่า member ไม่ต้องทำอะไร เสร็จแล้วหน้าที่ของเราคือทำการกด register นะครับ กดเลย อ่ะถ้าเราสมัครผ่านนะครับ เราสมัครสำเร็จระบบจะขึ้นคำนี้มาให้เราเห็นไหมครับ success นะครับเขาก็จะให้เราเข้าเข้าเข้าสู่ระบบ พอเราจะเข้าสู่ระบบนะครับ ทีนี้เราจะเข้าระบบเข้าไปซื้อสินค้าแล้ว ก็คือซื้อคอร์สเรียนนั่นเอง ให้เรากดที่สามขีดสีแดงเหมือนเดิม แล้วเราก็กดเข้าสู่ระบบ นะครับ แล้วเราก็เอารหัสผ่านของเรา เราก็เอาชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ ใส่เข้าไป นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่รหัสผ่านนะครับ อ่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็กดล็อกอินนะครับ นะถ้าเข้ามาหน้านี้แปลว่าเราสมัครผ่านแล้วเรียบร้อยต่อไปนะครับ เราก็กดที่สามขีดสีแดงเหมือนเดิม แล้วเราก็เข้าไปที่คำว่าซื้อคอร์สเรียนนะครับ ก็กดเลยซื้อคอร์สเรียนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะปรับเพิ่มนิดนึงนะครับเพื่อนๆไม่เป็นไรอ่ะเสร็จแล้วมันจะมีคำว่าตะกร้าเห็นไหมครับ หยิบใส่ตะกร้านะครับเพื่อนๆเห็นไหมก็ให้กดหยิบใส่ตะกร้าเลย พอเรากดหยิบใส่ตะกร้าเสร็จแล้วระบบจะขึ้นว่าดูตะกร้าสินค้าก็ให้เราคลิกที่ดูตะกร้าสินค้า อ่ะก็มาหน้านี้แล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามากดตรงคำว่าอะไรครับ สั่งดำเนินการสั่งซื้อกดได้เลยนะครับ อ่ะตรงนี้ก็ให้ใส่ข้อมูลนะครับ เพื่อนๆเพื่อนใส่เพื่อนเพื่อนใส่ข้อมูลไปได้เลยนะครับ จะใส่ใส่ตรงนี้เป็นชื่อนามสกุล หรือว่าจะใส่เต็มไม่เต็มก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆเพราะว่า อันนี้เป็นเป็นข้อมูลที่เราใช้ในการสมัครนะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่ไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ซีเรียสเพราะว่าพอสมัครเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้ตรงตัว เบอร์โทรเนี่ยนะครับ ก็คือ ให้เราใส่ตัวเลขด้วยนะรหัสไปรษณีย์นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยทีนี้เราก็เลื่อนลงมา มันจะมีคำว่าสั่งซื้อใช่ไหมครับ เราก็กดสั่งซื้อเลย อ่ะ นะครับ ทีนี้พอกดสั่งซื้อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้วทีนี้เพื่อนๆก็ไปโอนเงิน ท่านใดที่โอนเงินแล้วนะครับ ก็ทักหาทักไลน์หาผมได้เลย ทักไลน์หาผมนะครับ แล้วก็แนบสลิป แล้วก็รอการเข้าระบบ พอเสร็จแล้ว พอระบบอนุมัติเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็เข้าเรียนได้เลยอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูว่าถ้าระบบอนุมัติแล้วเนี่ยทำยังไงต่อนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ เข้ามาในเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดตรงลิงก์สีแดง ถ้าของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ หน้าตามันไม่ได้ค้างอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับนะครับ หน้าตาไม่ได้ค้างอยู่แบบนี้ ให้ล็อกอินเข้าระบบ แล้วมาตรงคำว่าเข้าห้องเรียนนะครับ คลิกเข้าไปเลยตรงเข้าห้องเรียน นะครับ ตอนนี้ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีคลาสเรียนแล้วนะครับ แล้วก็สามารถกดคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อเรียนได้เลยเห็นไหมครับ ก็จะมีคลาสเรียนเพื่อนๆให้เพื่อนๆเลือกเรียนเยอะมาก นะครับ ตอนนี้คือผมยังตั้งระบบไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆสามารถเลือกเรียนได้เลยคำว่าไม่เสร็จของผมก็คือว่าตอนนี้ผมมีการปรับเปลี่ยนข้อมูลเพิ่มเติมบางอย่างเข้าไปให้มันมีเนื้อหาสาระที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นก็เหมือนสมัครคอร์สเนี้ยอะไรใน rate ราคาเท่านี้แต่ได้เรียนทุกอย่างนะครับ ผมถือว่าถ้าในความรู้สึกของผมแบบผมถือว่าคุ้มมาก เพราะว่าการทำคลิปเนี่ยมันใช้เวลาการทำคลิปเยอะมากนะครับเพื่อนๆ อย่างน้อยก็ต้องเป็นเดือนนะกว่าจะครบทุกคลิปนะครับอ่ะก็ฝากไว้วิธีการนะครับ ส่วนท่านใดสนใจก็คลิกนะครับ สมัครสมาชิกแล้วก็สั่งซื้อเรื่องของคอร์สเนี่ยได้เลยคอร์สเรียนรู้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากติดตามช่อง นายตุ๊ก Infinity แปดแปด ด้วย สวัสดีครับ